สวัสดีพี่น้องครับ ครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามาในวัดมณีวงศ์พี่น้อง บรรยากาศข้างในนะครับ สวยงามมาก รำถวายกับพี่น้องมื้อนี้ ศิลปินทีมงานเต็มวงนะครับ มารำถวายวันนี้ครับพี่น้อง ปาด ระยิบระยับตระการตา มารำถวาย เทื่อแรกเด้นี่ที่เขามาเด้นี่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อครั้งแรกที่ได้เข้ามา อันนี้คือ ใบเฟิร์นนะครับก็มารำถวายนำหมู่
ใบเฟิร์นแดนเซอร์ระเบียบ
แม่น
โอ้มีแต่ตลกโอ้ยตลกตลกสวยมากเลยอะค่ะ
นี่แหละโอ้ยว่ามันตลกเด็กซื่อจัง พี่น้อง นี่พี่น้อง ทีมงาน รำถวายนะครับ อันนี้หมอแคนมาจากปากเซ่จ้างมานะครับพี่น้อง อันนี้ <laughs> อุ้ย แม่ทัพพ่อทัพ อ่าพี่น้องระยิบระยับตระการตาหมอลำเฮา ความงามในวัดพี่น้องบ่เคยเข้ามาจักเทื่องามอีหลีครับ ว่าแม่นถ้ำสรวงสวรรค์นะโลด องค์ปู่องค์ย่า องค์เทพเฮา เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีพี่น้องสมกับอั่น เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ สาธุเอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้มามีโอกาสมารำถวาย มีโอกาสมาอั่น ฟ้อนถวายครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม้องนี้ ปีกายมาแต่ว่าเขาบ่ได้เข้ามาครับแต่ว่าปีนี้ได้เข้ามา สุดยอดอีหลีพี่น้องพู้นน่ะ บรรยากาศข้างในแบบ สวยมาก เอาคือลอยมาจั่งซั้น
ก็ร้อยแบบ แบบนางงามนางฟ้านางฟ้าลำสวรรค์สินะ
ระวังล้มเดะ มันสิล้มทวนลงนี่เดะ
โอ้ยบ่บ่ให้ลงทุน
เอาบ่สิใส่เกิบบ่นี่
บ่ละเนาะยืนซื่อแหมผู้รู้สู
มีแต่คนงาม
บ่ได้ใส่เกิบเพิ่นบ่ได้ใส่
มีแต่คนงามเข้ามาในนี้
เอ่ออิหยังกะ
แสงมันงาม แสงสวยงาม อ๋อ
อ๋อๆๆเออเป็นกลางเลย
คือเบ่งกล้าม เอาลำนะพี่น้องครับขออนุญาตเตรียมตัวรำถวายก่อนเด้อเอาบุญมาฝากพี่น้องสาธุบุญนำกันมื้อนี้กันแล้วกันครับ คือเบ่งกล้าม
เออเป็นกลางเลย
เอาลำนะพี่น้องครับขออนุญาตเตรียมตัวรำถวายก่อนเด้อเอาบุญมาฝากพี่น้องสาธุบุญนำกันมื้อนี้กันแล้วกันครับ
แอลสพี